Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แมวฟ้ามีสีไม้ ซึ่งได้รับสมญานามว่าสีไม้ Polychromos แห่งเอเชียนะคะ ที่ได้รับสมญานามว่าสี Polychromos แห่งเอเชียเป็นเพราะหลายๆ คอมเมนต์นะคะบนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยต่างกล่าวกันเยอะแยะมากมายเลยว่าเขามีความเหมือน เหมือนหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคล้ายสี Polychromos ของ Faber-Castell มากๆ ซึ่งสีไม้กล่องนี้ก็เป็นสีไม้กล่องที่เรียกว่าถ้าพูดถึงสีไม้ที่ดีที่สุดของจีน ก็จะนึกถึงสองแบรนด์นี้ค่ะ แบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ไนโอนินะคะ และอีกแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ที่แมวฟ้ากำลังจะ unbox ด้วยกันกับเพื่อนๆเลย ซึ่งส่วนตัวในใจแมวฟ้าคิดว่า อันนั้นอาจจะเป็นข้อมูลเก่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ จริงๆแล้วแมวฟ้าคิดว่าสีไม้ของจีนที่ติดอันดับ top ทรี น่าจะมีอีกแบรนด์หนึ่งด้วย แต่ว่าแมวฟ้ายังไม่แน่ใจเนื่องจากมันเป็นสีไม้แบรนด์ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นาน ก็เลยยังไม่มีข้อมูลติดอันดับรีวิวอะไร เพราะฉะนั้นเราก็จะยังไม่พูดถึง เราก็จะพูดแค่ว่า เออ สีไม้ของจีนที่ติดอันดับ top ทู แบบ the best ของจีนเนี่ย คือไนโอนิกับแบรนด์นี้นะคะ ซึ่งมาฟ้าสั่งทางแอปสีส้ม ซึ่งบิน บินไกลมาเหมือนกัน บินต่างประเทศใช้เวลาส่งก็เป็นอาทิตย์นะคะ ดูทุกวันเลยว่าออกจากศุลกากรหรือยัง ถึงด่านคัดแยก จนมันเมื่อวานยังอยู่มุกดาหารนะ วันนี้มาถึงแล้วค่ะ แพ็กเกจจิ้งก็มาให้แม่ฟ้าสั่นสะท้านนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นแบบห่อพลาสติกธรรมดาเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเสียหายหรือเปล่านะคะ มาลุ้นกัน อย่างไรก็ตามสีไม้ตัวนี้เป็นกล่องเหล็กนะคะ น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่ง อย่างมากก็อาจจะแค่หักหรือเปล่า แอบหวาดเสียวเล็กน้อยนะคะ เรามาหวาดเสียวด้วยกันนะคะ ซึ่งจัดเต็มนะคะ สีไม้แบรนด์นี้สูงสุดเขามีที่ เจ็ดสิบสอง สี ซึ่งกำลังพอดีเวลาหยิบใช้เป็นสองถาด หยิบวางซ้ายขวา บนล่างสบายๆเลยบางทีสีไม้เยอะ เวลาหยิบออกมามันมีหลายถาด บางทีก็มีความวุ่นวายกับการหาที่วางนะ โต๊ะมันเล็กนะคะ ส่วนมากถ้าสีไม้เป็นร้อยสีมาฟ้าก็จะชอบใส่กระเป๋า โอเคนะ แพ็กเกจจิ้งเขาดูบางแต่เขามีไม้นะ โอเค ทะดา <laughs> มาลุ้นกันนะว่าสีไม้แบรนด์อะไรที่มาฟ้าพูดถึง ทะดา รู้สึกจะกลับหัวกลับหางนะ น่าจะเอามาด้านนี้ บอกตรงๆนะเป็นคนที่ ไม่ชอบลวดลายของกล่องมันเท่าไหร่ แต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบก็ได้นะ เพราะว่ากล่องลวดลายมันมีความเป็นเอกลักษณ์บ่งบอกของบ่งบอกถึงที่มาของสีได้เป็นอย่างดีนะ คือมาฟ้าเป็นคนที่ชอบสีสันแบบฉูดฉาดนะ อันนี้จะสีสีสันมาในแนวแบบสไตล์วินเทจวินเทจนะคะ ทาดา safety ค่อยๆอ่าน safety อะไรสักอย่าง สีไม้อะไรเพื่อนๆเห็นหรือยัง เห็นหรือยังทุกคน วันนี้มาฟ้าลองเปลี่ยน โคมไฟด้วยนะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นสว่างขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่าทาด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 า เป็นภาษาจีน ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษเล็กๆ เขียนว่า Deli แน่นอนที่สุดสีไม้ Deli ค่ะ จะบอกว่าสีไม้ Deli เนี่ยที่จริงเป็นสีไม้กล่องแรกๆเลยนะ ที่มาฟ้ามี แต่ว่าเป็นสีไม้ อันนั้นเป็นสีไม้เวอร์ชั่นของเด็ก ซึ่ง impression ความประทับใจที่มีกับ สีไม้ Deli ของเด็กเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ดีขนาดเนี้ย แล้วอันนี้เป็นสีไม้ที่สำหรับผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย มันน่าจะดีขนาดไหนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมๆกันนะ โอเคนะ คิดในแง่ดีเขาอาจจะประเมินมาแล้วว่าเป็นกล่องเหล็ก ไม่ต้องแพ็คมาเยอะ เดี๋ยวโลกร้อน แกะพลาสติกออกเลย กล่องสีเงินนะคะ สีเงินมีลายลวดลายวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นประเทศจีน <laughs> เป็นสีไม้แบรนด์จีนนะ Deli ก็เป็นแบรนด์เครื่องเขียนชื่อดังของจีนแม้กระทั่งอันนี้นะคะ สี marker ของมาฟ้าก็เป็น Deli นะคะ ซึ่งใช้ดีมากเหมือนกันนะ แล้วก็ราคาจับต้องได้นะคะ ว้าว เป็นกล่องเหล็กที่ ให้ความสัมผัสแบบไม่มันๆนะ มีความ matte ๆนะคะ ข้างหลัง ข้างหลังด้านนี้ มีชาร์ตสีด้วย ชาร์ตสีให้มาซึ่งภาษาจีนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ใช้แอปแปลภาษา ว้าว บุบนะคะ บุบค่อนข้างเยอะมาก เลยทีเดียว น้อยใจ ฮือฮือด้านนี้ปกติดีด้านนี้ บุบมาก ว้าว พูดไม่ออกเลย แต่ไม่เป็นไรสิ่งสำคัญคือสีไม้นะ แล้วก็มาฟ้าก็พยายามคิด คิดว่าสีไม้แต่ละกล่องที่เราได้มาล้วนมีเรื่องราว นี่ก็เป็นเรื่องราวที่ กะไว้แล้วเชียว บุบนะ อ่ะ เรามาดูข้างในนะ อย่างน้อยที่สุดมันบุบด้านหลังนะ มันไม่บุบด้านหน้านะ ด้านหน้าดูสวยอยู่ เปิดเลย ตะดา มีแผ่นพลาสติกขุ่นๆนะคะ ซึ่งมีความหนาพอสมควร อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษนะ เพราะว่ากล่องกล่องสีไม้ส่วนใหญ่ไม่มีแบบนี้มาให้ไม่มีเลย มีอันนี้ ซึ่งมาฟ้าว่าเอาไปใช้รองหน้ากระดาษที่เราระบายสีน่าจะดีไม่ให้หมึกมันซึมผ่านหรืออะไรนะ ฝากล่องก็เป็นรูปเดียวกับหน้ากล่องนะคะ แล้วก็มีป้าย Deli เล็กๆมาให้ด้วย เขียนว่าอะไรเดี๋ยวเราจะต้องไปใช้แอปแปลนะ ส่วนสีไม้ สีไม้มีความงดงามมาก ยังยังไม่เห็นอันไหนที่บุบสลายแตกหักนะคะ เราก็เห็นจากไกลๆว่ามันมีความชังกี้ มีความอวบอ้วนมาก ไล่สีกันอย่างดีนะ มีสองชั้นค่ะ มา เรามาดูเฉดสีกันนะคะ เฉดสีที่มาฟ้ามักจะให้ความสำคัญก็คือเฉดสีที่มาฟ้าชอบคือสีม่วงๆชมพูนะ ซึ่งม่วงม่วงชมพูเขาก็ให้มาพอสมควรนะ ม่วงม่วงชมพูม่วงม่วงเนี่ยนะคะ ชมพูมีพีชพีชนะ เขียวก็จัดมาจุกๆนะ ถือว่าโอเคเลยนะ เบื้องต้น ทีนี้เรามาดูตัวแท่งกันมีสีทองด้วยมาฟ้าจะเป็นอะไรที่ชอบสีเมทัลลิก ชอบความวิบวับวิบวับนะคะ แท่งมีความอ้วนมากเลยค่ะ ให้สัมผัสดีนะ ตรงก้นมันเป็นก้นปิดนะ เคลือบสีปิดเรียบร้อย ทำให้มันยิ่งดูหรูหรานะ ก็จะมี color pencil number แล้วก็ deli ไม่มีชื่อสีนะคะ หัวสีไม้นะ ดูจากเนื้อไม้ตรงนี้มีความเรียบร้อยดีนะ เรามาหยิบสีสดใสสดใสกันบ้างดีกว่า อย่างเช่นสีส้ม ตัวพิมพ์ของเขาออกสีเงินเงินนะคะ ไม่มีชื่อสีนะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ มีจุดบุบสลายจุดเดียวคือหลังกล่องนะคะ นอกนั้นมาครบมาดีค่ะ เหลามาให้แบบนี้ไม่มีแตกหักเลย ลืมบอกไปว่าราคารวมค่าจัดส่งแล้วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เซ็ตเจ็ดสิบสองสี มาฟ้าถือว่า โอเคเลย มีความแท่งใหญ่มากอะ ก็เดี๋ยว เราจะต้องไปทดลองระบายกันนะคะ
หลังจากที่แมวฟ้าได้อยู่คลุกคลีกับสีไม้ deli ก็ขอสรุปความคิดเห็นของแมวฟ้านะคะว่าสีไม้ตัวนี้ที่ได้รับฉายา Polychromos แห่งเอเชียเนี่ย ตกลงแล้วเป็นยังไง สำหรับแมวฟ้านะ ความรู้สึกแรกที่จะโหลดสีไม้ลงไปบนกระดาษ มันมีความคล้ายกันจริงค่ะ ด้วยความที่มันมีเม็ดสีที่แน่น สีสันสดใส แล้วก็ระบายเรียบมาก แต่พอระบายไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะพบว่ามันไม่เหมือน Polychromos ค่ะ มันมีความนุ่ม นุ่มกว่าให้ความรู้สึกขี้ผึ้งมีฝุ่นสีนิดหน่อยแล้วแต่กระดาษด้วยนะคะ ก็ถ้าถามแมวฟ้านะ แมวฟ้าว่ามันเหมือนสีไม้คาลอในเวอร์ชั่นที่เม็ดสีแน่นกว่าแท่งใหญ่กว่ามากกว่า แล้วส่วนที่ได้รับฉายาว่า Polychromos แห่งเอเชียมาฟ้าคิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันก็สามารถทำงานได้ดีมากทีเดียวนะ ถ้าเทียบกับสีไม้ระดับเดียวกัน แล้วก็มีรูปลักษณ์ตัวแท่งที่คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะ จะสะดุดก็ตรงโลโก้ตัวแท่งสีไม้เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นสีเงินนะ มันมองไม่ค่อยเห็นค่ะ เรามีความไม่ค่อยชัด รู้สึกว่าตัวโลโก้ปริ้นมาไม่ค่อยชัด ก็เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆนะคะ ถามว่าเป็นสีไม้ที่แนะนำไหม แนะนำโดยเฉพาะสายที่ชอบ blend ผสมสีนะคะ เพราะผสมง่าย หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อยากให้ช่วยเป็นกำลังใจให้แมวฟ้าด้วยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่อง Color with me ระบายสีสร้างสุขสำหรับทุกคน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปดีๆทุกเรื่องที่เกี่ยวกับจิตใจและการระบายสีผู้ใหญ่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Happy Coloring ค่ะ